สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในคลิปวิดีโอที่สามแล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการประยุกต์และการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับผม การใช้งานระบบคอมพิวเตอร์นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ประเภทดังนี้นะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทที่สองนะครับ เมนเฟรมคอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทที่สามนะครับ Personal Computer นะครับ ประเภทที่สี่นะครับ Workstation Computer นะครับ และประเภทที่ห้านะครับ Wearable Computer นะครับผม Super Computer นะครับ ทำหน้าที่เป็นการประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ที่ต้องการความละเอียดสูง และต้องการความรวดเร็ว ทำให้รูปร่างมีขนาดใหญ่ และมีน้ำหนักเยอะ เคลื่อนย้ายได้ยาก และมีราคาที่สูงมากนั่นเองนะครับผม ส่วน Mainframe Computer นะครับ มีความสามารถสูงในการรองรับข้อมูล จึงจำเป็นที่ต้องมีคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ และต้องตั้งอยู่ในห้องที่มีการควบคุมอุณหภูมิ และมีการป้องกันที่ดีนะครับผม Personal Computer นะครับ หรือ พี ซี นะครับ เหมาะสำหรับการประมวลผลข้อมูลปานกลางหรือขนาดเล็กนะครับ มักจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องประจำตัวของผู้ใช้งาน เช่นที่บ้าน และก็ที่ทำงานนั่นเองนะครับผม ส่วน Workstation Computer นะครับ ทำหน้าที่เหมาะกับสำหรับการทำงานเฉพาะทาง ทำให้การประมวลผลและแสดงผลถือว่ามีประสิทธิภาพที่สูงกว่าเครื่อง พี ซี ทั่วไปนั่นเองนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับ Wearable Computer นะครับ เป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการจับการเคลื่อนไหวหรือเซ็นเซอร์นะครับ การหาตำแหน่งเป็นการประมวลผลที่ไม่ต้องความซับซ้อนมากนะครับ แต่สามารถบันทึกข้อมูลหรือแสดงข้อมูลได้นั่นเองนะครับผม สรุปนะครับ การใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับ มีด้วยกัน ห้า ประเภทนะครับผม หนึ่ง นะครับ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ สอง นะครับ เมนเฟรมคอมพิวเตอร์นะครับ สาม นะครับ Personal Computer นะครับ สี่ นะครับ Workstation Computer นะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับ Wearable Computer นั่นเองนะครับนักเรียน สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ